สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโว สา
สัทธา
ทา
ราคตุ
ราค ตุติ
ปริตวานเมตัง
ตวาน เมตังสเมตาปทันตา
ปะ
อ
อวิคิต
วิกิต
จิตาปริตังปนันตุ
จิต นันตุ
ท่านผู้เจริญทั้งหลายผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิตด้วยคิดว่าขออานุภาพพระปริตจงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติพร้อมด้วยพระราชวงศ์พร้อมด้วยเสนามาตย์แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่าน
ตั้งใจ
สวดพระปริตรสมันตาจักวาเรสุ
พระ
อัตตราคาชันตุเทวตา
เทพย
ดาในรอบจักรวาลทั้งหลายจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้สัทธัมมังมุนิราชาสสุนันตุ สักขโมคทัง จงฟังซึ่งพระสัทธรรมอันให้สวรรค์และนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้เป็นเจ้า
แห่งมุนี สัคเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเประเตจะกาเมตรุวนาคาเน
เคหวตุ
มิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีรูปภพก็ดี และภูมิเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือยอดเขา และเขากาศก็ดีในอากาศก็ดี ในเกาะก็ดี ในแว่นแคว้นก็ดี ในบ้านก็ดีในต้นพฤกษาและป่าชัฏก็ดีในเรือนก็ดีในที่ไร่นาก็ดีและยักษ์และคนธรรพ์และนาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบกและในที่อันไม่เรียบราบก็ดีซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียงจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้คำใดเป็นคำของพระมุนีผู้ประเสริฐท่านสัตตบุรุษทั้งหลายจงสดับคำนั้นแห่งข้าพเจ้า ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรม